ด้วยครับ ตอนนี้อยู่กับผมในเกม Minecraft Pocket Edition นั่นเองครับวันนี้ผมอยู่ในภาค หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์จุดเจ็ด นะครับ อันนี้คือ skin ผมเลย นี่ นี่คือผมเอง skin ผมโฟกัสเกมเมอร์ อ่าวันนี้ผมจะสอนสร้าง make make อะไรวะ จำไม่ได้ฮะ กดเทนบอกว่าให้ผม กดเทน channel ครับท้าผมมา ให้สร้าง make of box อะไรฮะ เดี๋ยวผมจะสร้างเป็นสัตว์เต่าฮะ เดี๋ยว ไปดูกันเลย make of box ครับ เป็นอะไรที่มันสร้างง่ายมากๆ ผมผมไม่ได้จะสร้างตัวคนอะไรนะฮะ ผมจะสร้างพวกสัตว์อะไรนี้ อย่างแรกครับ เตรียม sugar สร้างเต่าเตรียม sugar อันนี้คือ sugar นะหนึ่ง sugar ฆ่าก่อน แล้วขอ เวลาฆ่ามันก่อนนะครับ โอเคครับฆ่า sugar เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เตรียม sugar แล้วก็เตรียม อันนี้ฮะ เพื่อนๆไม่มีอาจจะไม่มีฮะ เพราะมันเป็นบล็อกแบบนี้ นี่ แล้วก็ ทำง่ายๆเลยนะฮะ ให้ใช้ ไอ้ประตูอ่ะ ไม่ใช่ประตูนะ คล้ายๆอ่ะ มันคือป้าย ป้ายใช่ ป้ายเนี่ยเจอแล้ว แล้วเราก็หา slab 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 อืมอืมอืม slab ไม่เป็นไร เอาหญ้าแล้วกันนะ หญ้า โอเค แล้วก็น้ำยาล่องหนนะครับ นี่เราจะเอาน้ำยาล่องหน อันไหนอ่ะ ผมไม่เคยรู้เลยน้ำยาล่องหนคืออันไหน นี่ไม่ใช่ เอาคราวนี้นะคะ ผมก็จะ หาน้ำยาล่องหนก่อน เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ อันนี้คืออะไรอะ น้ำยาล่องหนเหรอ เดี๋ยวผมขอทดสอบก่อน อันไหนน้ำยาล่องหนนะ ใช้ตามนี้ได้เลยนะนี่ข้างหลัง ใช้ sugar ใช้ power block ใครไม่มีก็ต้อง โหลดโหลดแบบนี้มาฮะ แล้วก็ใช้ซิง แล้วก็ใช้ glass block แล้วก็ใช้ น้ำยาล่องหนนั่นเอง ตอนแรกนะให้เรา วางตัว sugar แล้วก็ขึ้นไปเหยียบมัน แล้ววางบล็อกตัวนี้ แล้วเอาน้ำยาล่องหนทิ้งแม่งเลย แล้วก็ทุบตรงนี้เอา เดี๋ยวเพิ่งนะทุบตรงนี้ นี่ครับ Make of Block ที่เกิดเห็นในทักช่องผมมา โอเค เดี๋ยว ผมต้องทำไม่ได้ แป๊บนึงนะ ได้ละ ตรงนี้เขาวางยากหรือเปล่า เอ้ย นี่เพิ่งนะ เดี๋ยวผมไปศึกษาก่อน รู้แล้วนะฮะ ให้ใช้อะไร ให้ใช้บล็อกไอ้ slab อันนี้ฮะ นั่นแหละ สีมันอาจจะไม่เหมือนหน่อยนะฮะ อ่ะ นี่เลยตรงนี้ทุบปั๊บ นี่ติดปั๊บ โอเค เดี๋ยว โอเคนะฮะ นี่ แล้วก็อันนี้วางไว้ ทุบ ทุบตรงนั้นด้วย ช้าช้า แล้วก็วาง เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ วางนี้เลยนะ ไม่ต้องเขียนชื่ออะไรนะ Make of Block ผมจะทำเกี่ยวกับสัตว์ง่ายๆเลย ทำเอาไปทำตามกันก็ได้นะ คนทำ channel ก็ทำยากหน่อยโอ้โทษโทษ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ วางไม่ได้อ่ะ ฆ่าให้ตายก่อน เนี่ยหาว่าผมโหดนะฮะ นี่คือผมแค่จะทำให้มันตายก่อนเฉย เดี๋ยวเอาดาบก่อน ไม่ต้องทำตามก็ได้อันนี้แค่ จะฆ่ามันเฉยๆมันทำยากจริง นี่ดาบ โอเคใช้ได้ อ้าวไม่ตาย อ้าว เฮ้ย แปลก ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมัน ทำอย่างนี้ ผมไม่เข้าใจ เดี๋ยว ตัว enchant มา enchant ดาบ โอเค ทุบปั๊บ ดูหน้าเต่า นี่ แต่เดี๋ยว เพื่อนๆรู้วิธีทำแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองทำใหม่อีกครั้งหนึ่งให้เพื่อนๆดูนะ อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเพิ่งวาง sugar ด่วน อันนี้เดี๋ยวขอเช็คก่อน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ วางตัวนี้ แล้วก็ลอยสิ เนี่ยถึงผมไม่ค่อยชอบวางสัตว์ เพราะอย่างเงี้ยแหละ Sugar ไม่แปลกว่ะ ทำไม ทีผมทำไม่ได้ ไม่แปลกแล้วเสียงผมสะท้อน โอเคอย่างแรกก็ เพื่อนๆนะฮะวาง sugar อันนี้ช่างมันเถอะทุบแล้วก็อุด โอเค วาง sugar เสร็จแล้วนะฮะ เราก็ทำการ วางเจ้า บล็อกนี้ แล้วเราก็รีแล้วก็โอ้ไปแล้ว ทำมันนี่ปุ๊บแล้วก็ไม่ต้องเขียน ไม่ต้องเขียนอ่ะ ต้องทำให้มันเป็นแบบนี้เท่านั้นฮะ มันจะไม่กลายเป็นสัตว์ หรืออะไรสักอย่าง วันนี้ผมสอนทำสัตว์นะฮะ ไม่ได้ทำพวกตัวคนเหมือน Goten Channel Goten โทรหาผมแล้วบอกว่า ท้าผมทำ Make of Block อะไรเงี้ย มาแล้วผมก็ได้ทำอะ เสียงเพื่อนๆได้ยินเสียงผมสะท้อนไหม แล้วปุ๊บ แล้วผมขอย้ายไปสองนี้ก่อน นี่จริงๆต้องมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องเขียน ผมพลาดหน่อยมันมันไม่พลาดหรอกมันไม่ยอมเองโอ๊ยขอโทษขอโทษ โอ๊ยอีกแล้ว เรียบร้อย ยังไม่เสร็จอันเป็นสำเร็จฮะ ติดไว้ปุ๊บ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 เรียบร้อย ก็ติดไว้ตรงนี้ แค่นี้กบก็เสร็จเป็นเรียบร้อยแล้ว เอ้ยไม่ใช่กบ ปัญหาคือมันวางไม่ได้ คราวนี้รอแป๊บ เออเมื่อกี้พ่อบอกว่า จะพาผมไปตัดผมแล้ว ซื้อรองเท้าเพราะผมจะเปิดเทอมแล้ว เดี๋ยว ขอทำให้เสร็จก่อนแล้วผมก็จะ บอกว่า อันนี้ทำง่ายๆฮะดูสิ เสร็จแล้ว นี่ครับเต่าของเรา เดี๋ยว นี่เขียนต่อ เดี๋ยวเพิ่ง ต่อ เอาเต่าเต่าอีกเต่ามันเขียนไม่ได้มันติด เรียบร้อยเต่านะฮะเต่าของเรา Make of Block นั่นเองฮะ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำ Make of Block อี พี สองนะ บ๊ายบายวู้ฮู้เอ้ย นายจะทิ้งฉันไว้อย่างนี้เหรอ ไม่ นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ บ๊ายบาย อย่าลืมทำกันได้นะครับ ไม่ยากเลย เพียงแค่ทำแบบนี้เหมือนเรา ไม่ใช่ปล่อยน้ำ แล้วผมขออุดน้ำแป๊บ นี่ อ่ากลับมาแจ่มใสเหมือนเดิมละ บ๊ายบาย เจอ